โอไฮโอ สวัสดีวันนี้มี้ลตี้ก็จะมาส่ายหางอ่าน Q&A กัน ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ส่ายหางหรอกเพราะขี้เกียจทำแอนิเมชันเพิ่มน่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะไปเริ่มกันเลย พี่อายุเท่าไหร่ อายุ 15 ขวบ สุดยอดมากเลยทำดีโอได้ไหม ก็อาจจะทำแต่ตอนนี้พิกชแนลทำไปก่อนหน้าแล้วล่ะ สู้พี่ถ้าพี่มี Stand พี่จะทำอะไร ก็ต้องดูก่อนว่า Stand มีพลังอะไรน่ะ แต่ถ้าถามว่าอยากได้พลังแบบไหนก็ เปลี่ยนเจ้าของ Stand เป็นโลลิจิ้งจอกได้ พี่ทำเหมือนมากเลย ขอบคุณมากเลยจ้า แต่ตอนนี้ก็ต้องฝึกอีกเยอะแล้วนะ พี่ทำได้ไงพี่สอนหนูหน่อยสิ ก็ใช้โปรแกรม Mine-imator เดี๋ยวจะมีคลิปสอนออกมาแน่ๆนอนๆ เพราะว่าถึง 1,000 ซับตามกำหนดแล้วล่ะ ทำอย่างไรให้ตัวละครขยับปาก ก็เอาภาพปากอนิเมะมาลบพื้นหลังออก แล้วก็ใช้การเปลี่ยนภาพกับขนาดสลับกันไปน่ะ คนสร้างชอบ TOA ใช่ไหม อิอิ ก็ไม่ได้ชอบนะ เพราะว่ามีของที่ชอบมากกว่าแล้ว นั่นก็คือโล พี่ทำลาวาให้คุณท่านกินเหรอ ใช่แล้วจ้า พอดีขี้เกียจทำโมเดลข้าวต้มกระทันหัน ซึ่งอันนี้ก็น่าจะคอมเมนต์มาจากคลิปกวางตุ้งนะ คอมสเปคไรอะ Core i3 GTX 960 SSD RAM 4 แต่เพื่อนๆชอบบอกว่ามีนมีแรม 8 ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ ขอทราบโมเดลการทำตาหูจมูกด้วยครับ Minecraft เวอร์ชันอะไรเหรอคะ จริงๆแล้วมีนทำใน Mine-imator ไม่มีเวอร์ชันนะ งานดีมากชอบครับปลอเหนื่อยไหมครับเนี่ยครับ ก็ดีใจที่ชอบนะ ส่วนเรื่องความเหนื่อยก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามีนทำด้วยรักน่ะ ทำกวางตุ้งกับโปรแกรมอะไรครับ โปรแกรม MI ผมว่าเกาะกระแสมันไม่ค่อยดี กระแสมันหายาก ถ้าเราคิดไม่ได้เราก็ทำคอนเทนต์ไม่ได้ ตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลย นั่งรอความเจ๊งว่าเราไม่ผ่านกฎสร้างรายได้แน่ ทำครบ 1 ปียอดเวลาที่เราทำได้มันจะหายไปเลย เหลือ 200 ชั่วโมง ตอนนี้มีอยู่ 1,200 ชั่วโมง ต้องรีบแข่งกับเวลา ตอนนี้ใกล้ครึ่งเดือนแล้ว ครึ่งเดือนเราต้องมีมากกว่า 2,000 ชั่วโมง แล้วตอนนี้นายผ่านกฎยัง ผ่านแล้วจ้า พี่อายุเท่าไหร่ พี่มีน้องไหม ชอบกินอะไร อายุ 15 ขวบ ไม่มีน้อง แล้วก็ชอบกินเฮยถัง Fresh Milk พี่ใช้แอปอะไรทำคลิป มันไม่ใช่แอปนะ เป็นโปรแกรมในคอม แล้วถ้าทำในมือถือก็คงเครื่องระเบิดได้นะ พี่มันสามารถทำในโทรศัพท์ได้ไหมคะ ทำไม่ได้นะ มันเป็นโปรแกรมในคอม ทำไงคะ ทำในคอมด้วยโปรแกรม Mine-imator เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้โหลดเอาไว้ที่ด้านล่างนะ มีความอดทนเท่าไหนจนกว่าจะมาถึงปัจจุบันคะ อดทนมาก แต่มันก็คุ้มค่านะ ยินดีด้วยนะคุณมิ้น ขอให้รุ่งๆนะ คุณมิ้นมีกำลังใจในการทำแอนิเมชันได้จากใครครับ ก็ได้มาจากทุกๆคนเลยล่ะ ผมเริ่มฝึกแล้ว แต่งานยังห่วยอยู่เลย ตอนแรกของมิ้นก็ไม่ต่างกันหรอก แฮ่ๆ ได้แรงบันดาลใจจากคุณมิ้นนะนี่ ขอให้ถึง 100,000 ซับไวๆนะครับ ฟรี thank you จ้า อ่านคำถามคนเดียวมานานแล้ว ถ้างั้นขอเชิญเพื่อนมาด้วยละกันนะ รบกวนอ่านคำถามให้หน่อยจ้า
Q&A ทำไมนายถึงอยากมาทำ YouTube เหรอ อ่ะ แถมมีคำถามนึงแล้วกัน นายชอบโลลิเพราะอะไรเหรอมี้ลตี้
ก็เพราะว่าโลลิน่ะทั้งน่ารักแล้วก็ไร้เดียงสาไงล่ะ
Q&A คำคมประจำตัวมิวคืออะไรเหรอครับ ว่าแต่ไอ้คำนี้มันอ่านว่าอะไรกันเนี่ยมันอ่านยากชิบหายเลย มิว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 คำคมประจำตัวมิวคืออะไรเหรอครับ
คนดีไม่เคยโดดเดี่ยว ว่าแต่ไหนๆแมนก็มาอ่านคำถามให้แล้ว ขอถามหน่อยสิว่าซีรีส์ที่ทำเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็ จากราคาสูงของผมก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าผมทำตั้ง1 เดือนแต่ถ้าคุณไม่ถูกผมจะงอนคุณมากเลยนะครับ เพราะว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมทำนานมากเลยแล้วก็เหนื่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณทั้งคู่ที่มาร่วมคลิปนะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคำถามจากท่านผู้ชมด้วย มาตานี้แล้วเจอกัน